สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง เดินเตะฝุ่น Channel นะครับวันนี้ก็เป็นการ เพาะ เมล็ด ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นแตก ใบ3ใบ4แล้วนะครับ นี่ครับ ทำครั้งแรกนะครับไม่เคยทำ ก็ ลองทำดูครับ ตัวนี้ก็แตกใบ2ใบ3น่าจะทิ้งไว้ประมาณสักอีกเดือนหนึ่งนะครับถึงจะ มาใส่ถุงดำมานี้ครับ เพื่อนๆลองทำได้เลยนะครับเอาเม็ดดำๆมาละลายน้ำแล้วก็ ใส่เข้าไปใน ที่เพาะชำเราเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะแตกต้นแดงๆออกมานะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วนะครับได้แค่นี้เอง ก็จะช้านิดนึง ครับ ก็เดี๋ยวดู ต่อไปว่ามันจะ โตไหมหรือว่าจะโดนหนอนจวกไปก่อน ก็วันนี้เราก็นี่ครับเรา ได้ชำกิ่งไว้นะฮะ เราตอนไว้ประมาณ 6-7 กิ่งครับ แต่รากออกอยู่ประมาณ4กิ่งวันนี้เราก็เอามาลงถุงดำนะฮะ ถุงดำที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ วันนี้เราก็ใส่ถุงมาแล้วนะครับ4ถุงนะครับ ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สูตรเดิมครับแช่น้ำชูกำลังนะครับแล้วก็ ลงถุงเลยเดี๋ยวเอากาบมะพร้าวแปะหน้าหน่อยนึง นะครับ ก็ได้กิ่งมะม่วงเพิ่มมาอีก1กิ่งนะฮะที่เคยถ่ายไปก่อนหน้านี้ นี่ครับต้นมะม่วงผมมันชนหลังบ้านครับ มันออกมาตรงนี้ผมก็เลยตอนนะฮะ นี่ครับเป็นไม่เป็นดูเอาครับ แตกใบแล้วนะครับ แตกใบอ่อนแล้ว ก็เป็นที่สำเร็จนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ทักมาครับเดี๋ยว ส่งให้ <laughs> นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ที่ต้นก็เหลือประมาณอีก 3-4 ตุ้มนะครับที่ ตอนไว้ ก็รอออกรากครับตอนไม่เรื่อยครับ ตัดทิ้งไปก็เสียดายครับมันชนหลังคาบ้าน มันชนคือหลังคาบ้านก็เลย ตอนซะ ดีกว่าตัดทิ้ง ก็เดี๋ยวเรามาดูมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะครับว่า จะรอดไหม ครั้งแรกนะครับที่เคยทำ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็ ลองได้เลยนะครับง่ายๆครับ ทำไม่ยากตอนไม่ยากนะครับ แค่ขุยมะพร้าวใส่ถุง แช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับบี้น้ำออกให้หมดแล้วก็เอากะปิครัวเรือนเราใส่นิดนึง แล้วก็กรีดปากแผล ไม่ต้องกว้างไม่ต้องใหญ่มากครับประมาณสักเซนนึงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็รัดด้วยถุงเชือกนะครับเชือกฟางหรือสาย cable tie ก็ได้ครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่า เอาลงถุงนะครับเพราะอยู่คนเดียวครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดด้วยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับว่ามัน จะรอดไหม นะครับอันนี้ก็ตอนมาจากบ้านพี่ชายนะครับ ตอนกิ่งมา ครับก็กิ่งสวยๆอยู่นะ ครับ นี่ครับที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับก็ตอนไหนไม่นี่เราก็ตัดออก ลูกที่ติดมาด้วยก็ตัดออกไปครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันว่ามัน จะรอดไหมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับผม ก็ นี่ครับผลงานที่ปลูก เดี๋ยวเราไปดูผลงานต้นมะนาวเราดีกว่า อีกนิดนึง ต้นมะนาวผมตอนนี้ปลูกลงมาได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับจำไม่ผิด ตอนนี้ออกลูกแล้วนะ ผลงาน ครับออกลูกแล้วสำเร็จด้วยดี ส่วนต้นกล้วยผมนะครับอย่างงามเลยครับ เป็นไรไม่รู้ ช็อกกลางลำนะครับสงสัยโดนหนอนครับ น่าจะเน่าครับ เดี๋ยวต้องได้ตัดทิ้งนะครับต้นนี้ เสียดาย ครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตต้นมะนาว มะม่วงหาวมะนาวโห่ให้ดูนะครับว่ามันจะ งดงามขนาดไหน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ตามมาช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่องผมด้วยนะครับ
ปิดกล้อง กล้องอยู่นี่
ก็ไม่บอก
เอา